他们在上岗。

Arahantamata-bhuto bhavati Sotam bhavati-vada-mi Sotam bhavati-vada-mi svaka vada กัสสกุลสุตติปันโนภะวาโตสาวกัสสคุังขังนัมมีตานัมตอนนี้ไปแต่งใจสมาทานกรรมฐานหันด้วยมายังพุทธสสะปะกวาโตภูมิปภะขันนมการังกรุมาเสียนะโมตทัสสะ พระวัตรอะระหะตูสมมาสมบูตัสตากนามวัตสัพพะพระวัตรอะระหะตูสมมาสมบูตัสตากนามวัตสัพพะพระวัตรอะระหะตูสมมาสมบูตัสตากอิมังพระกวาน ตาาวังอะตาพาวังตุมหาคังตุมหาคังอริจัชามิอริจัชามิถ้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญอสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าทั้งหลายาพุทธเจ้ หอมอกาย่หอมอกายถวายชีวิตถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุ พระพุทธเจ้าทั้งหลายพระพุทธเจ้าทั้งหลาอรตัญนาบรมีขอรตัญนาบรมีพระพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์พระพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์พระปฏิเจ้พระพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์พระปฏิเจ้พระพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์พระธรรมพระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายภูบาจารย์ทั้งหลาย กันมามีหลวงพ่อปานวัดปานงเป็นที่สุดมีหลงพ่อปานปานโคเป็นที่สุดออได้โปรดยกจิตหล้งข่พเจ้าออปรดยกจิของพระเจ้าขึสูภาวะพระกรรมฐานขสู่ภาวะพระกรรมฐานทั้งสี่สิทธัสส์ทั้งสี่สิทัะพระปีติทั้งห้าพรีติทั้งห้าและวิปัสสนาญาณทั้งเก้าและวิปนาญาณ ขอพระกรรมฐานทั้งสี่สิบทัศน์พระปีติทั้งห้าและวิปัสสนาญาณทั <pierwsze> ้งเก้า ลงมาบังเกิดปรากฏลงมาบังเกิดปรากฏในกายทวานในกายทวานในวจีทวันในวจีทวันในมโนทวันในมโนทวันขอข้าพระพุทธเจ้าขอข้าพระพุทธเจ้านาการบัตเดี๋ยนี้เถิดนาการบัตเดี๋ยนี้เถิดขอให้โปรดยกกิจของข้าพเจ้าขอให้โปรดยกกิจของข้าพเจ้าสุภาวะแห่งเมฆกินสุภาวะ สามารถกำหนดจิตารนดจิตรูปภาวะการต่างๆทั้งเหตุผลผลอดีอนาคตอนาคตและปัจจุบันปัจจุบได้ทุกขณะจิตทุิตที่ปรารถนาจะรู้ทีจะรู้รู้แล้ว เห็นภาพนั้น,น,น,นได้ชัดเจนแจ่มใส,จจใสและพยากรณได้ตามความเป็นจริงทุก,กรประราปปรก,การเหรตุใดที่จะพึงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าหเหตใี่จะพึงบังเกิดแกข้าพเจ้าขอนขน้าพเจ้าได้รู้เหตุนั้น ได้โดยไม่ต้งกำหนดจิตได้โดยไม่ต้งกำหนดจิตแม้แต่ปรายการใดแม้แต่ระการใดนาการะบาดเดี๋ยวนี้เถิดนาการะบาเดี๋ยวนี้เถิดท่านประโยคาวาจรทั้งหลายเวลาเช้าตรูนี่มีความสำคัญมากเวลานี้บรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าทุกท่าน นมัตการพระรัตนตรัยแล้วสมาทานพระกรมรมฐานแล้วการสมาทานพระกรมรมฐานท่านอย่าลืมที่เราประกาศตัวว่าอิมาหังพระกวาตะภาวังตุมหากังปริจจฉามิทึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวาชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การมอบกายก็หมายความว่าเราเห็นว่าโลกนี้เป็นทุกข์โลกไม่มีความสุขการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะเป็นปัจจัยของความทุกข์เราหาความสุขที่แน่นอนไม่ได้โลกทั้งสามโลกคือมนุษย์โลกเทวโลกและพุมาโลก,มโลกไม่เป็นแดงขอนความสุขจริง ดังนั้นขอบรรดาพระโยคาวาจรเช่นเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภ่าเจ้าจงตั้งกำลังใจตามนี้ในเวลาเช้าตรู่คือใช้อารมณ์ขอาอากินจัญญายตนาชาญที่จัดว่าเป็นอรูปฌานตั้งไว้ในกำลังของจิต เวลานี้เราคิดไว้เสมอว่าโลกนี้ทั้งโลกไม่มีอะไรเหลือโลกนี้ทั้งโลกไม่มีอะไรเป็นสุขเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์หาความสุขที่แท้จริงไม่ได้อะไรบ้างในโลกนี้ที่จะทรงตัวคือร่างกายของคนร่างกายของสัตว์ในที่สุดก็พังหมด วัตถุธาตุต่างๆที่เขาสร้างไว้แข็งแรงในวันที่สุดก็พังความรักในตาของชาวโลกก็ไม่มีการยั่งยืนถ้าไม่สลายตัวเพื่อการจากกันในขณะที่มีชีวิตเราก็ต้องจากกันเมื่อสิ้นชีวิตแล้วทรัพย์สมบัติของชาวโลกไม่มีอะไรเหลือเมื่อได้มาก็หมดไปถ้ามันยังไม่หมด ถ้าชีวิตของเราหมดเราก็ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะใช้ทรัพย์สิน <c oughs> รวมความการเกิดการตายของเราเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะนับไปเป็นแสนแสนอสงไขยกับเราก็ไม่มีความสุขเวลานี้เราเกิดเป็นคนชาติต่อไปถ้าเราจิตเรามีความประมาทเราจะเกิดไปอะไรก็ยังไม่ทราบ ถ้าเกิดเป็นคนอีกก็ทุกข์อีกถ้าเกิดในอบยภูมิคือเป็นสัตว์ในรกเป็นเปรตประุรกายสติฉันก็ทุกข์ใหญ่ถ้าเป็นเกิดเป็นเทวดาหรือผมก็มีความสุขชั่วคราวเราหาความจริงจังในความสุขจริงจังท้าวอนไม่ได้ควรตัดสินใจเพื่อพระนิพพานใช้อากินจนยยัญญาญาณฉานมองดูคนมองดูสัตว์ มองดูวัตถุธาตุคิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ <c oughs> ไม่ช้าเรากับเขาก็จากกันแม้แต่ร่างกายที่มีอยู่นี้ไม่ช้่เราก็จากเช่นเดียวกันเราจะไม่สนใจในร่างกายของเราเราจะไม่สนใจในร่างกายของบุคคลอื่นเราจะไม่สนใจในวัตถุธาตุใดๆ คำว่าไม่สนใจในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความมีกายจะปล่อยกายอดกายเป็นโรคภัยไข้เจ็บจะปล่อยเป็นโรคก็ไม่ใช่อย่างนั้นทําอย่างนั้นก็ไม่ถูกโรคเกิดขึ้นต้องรักษาเพื่อเป็นการบรรเทาทุกขเวทนาร่างกายหิวต้องกินเพื่อเป็นการบรรเทาทุกขเวทนาจงกว่ามันจะสิ้นลมปราณ แม้แต่องค์สมเด็จพระพิชิตตมานและพระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็ฉันอาหารท่านก็ต้องรักษาโรคเรามองไปดูร่างกายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าองค์ทรงเป็นอจฉริยะมนุษย์เป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐสุดกว่ามนุษย์ใดๆแต่ในที่สุดร่างกายขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสันดาก็ต้องสลายตัว ที่เราเรียกท่านว่านิพานแต่ว่าศัพท์ภาษาชาวบ้านเรียกันว่าตายร่างกายตายแต่ใจไม่ได้ตายด้วยหรือว่าอทิตมานกายไม่ได้ตายด้วยก่อนที่ร่างกายมันจะตายเราต้องช่วยอาทิตย์สมานกายด้วยปัญญาและสติสมัชยัยะขัดเกลาอาทิตย์สมานกายให้ใสสะอาดเป็นแก้วเป็นประกายพึก โดยทำจิตให้เข้าถึงสังขารเปรขายานเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะพังหมดกายเราพังกายชาวบ้านพังกายสัตว์พัง <c oughs> วัตถุธาตุพังในเมื่อมันจะพังอย่างนี้เราก็ไม่ึดถือมันเป็นที่พึ่งต่อไปเราจะทนุตนอมร่างกายมันไว้เพื่อสร้างความดี ต่อจากนั้นไปเรามองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยการเฉยของจิตการปฏิบัติเพื่อมาตรฐานบรรดาพโยคาวาจรงหลายจุดนี้มีความสำคัญมากจิตเราให้เฉยต่ออารมณ์ต่างๆที่มากระทบกระทั่งจิตเราเฉยต่ออาการต่างๆที่เข้ามากระทบกระทั่งเฉยจากความแก่เฉยจากความป่วยเฉยจากความตาย เธอเยการพัดพราดจากของรักของชอบใจทำใจให้เป็นสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับพระมีความสำคัญมากในตอนเช้าตรู่แบบนี้องค์สมเด็จพระจินทสีเคยทรงตรัสว่าท่านที่ได้ฌานสมาบัติเข้าฌานสมาบัติให้เต็มอัตราอการเข้าฌานสมาบัตินี่เป็นการเอาจิต อาร,รมณ์ของกิเลสพวกได้ชาญโลก,กีในกิจิตจิตยังสะอาดจากกิเลสจริจรง,รงๆไม่ได้แต่เราก็ไม่ถือสาหา้ความอะไรแต้ยักดมันไว้ไม่ให้มันฟูนิวรห้าบริการยาให้มันออกมาทางกายเอาให้ออกมาทางวาจากดให้อยู่ผลักให้ใหายห,ห,ห่างจากใจโดยใช้กำลังใจเข้ามากรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอกิจจัญญาตนะชานเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ดีเราก็ไม่เกาะในมันความรักในระหว่างเพศรักมากทุกมากรักน้อยทุกน้อยมีคนรักมากทุกมากมีคนที่เรารักน้อยเราก็ทุกน้อยรักแต่ตัวทุกแค่ตัวรักคนอื่นทุกถึงคนอื่นด้วย ถ้ามีลูกมีหลานออกมารักลูกรักหลานก็ทุกต่อไปฉะนั้นกําลังใจในความรักด้วยการมารมเราจะหยุดมันไว้ไม่ปล่อยให้มันกําเริบด้วยกําลังของฌชานกําลังความโกรธกําลังความม่วงกําลังความพุ่งสร้างกําลังความสงสัยก็เช่นเดียวกันกดมันไว้ด้วยกําลังของฌชานเราจะทําใจให้นิ่งสงเฉยต่ออารมณ์ อะไรมันมาตัดไม่ได้พยายามกดใจให้เฉย <c oughs> อารมมันจะชินอย่างนี้จิตจะว่างจากกิเลสเวลาออกเป็นธรรมบาตรจะเป็นประโยชน์กับบรรดาแต่พุทธบริษัทที่ใส่บาตรมากอัน,นิสงส์จะสูงจัดว่าเป็นความดีส่วนหนึ่ง <c oughs> สำหรับท่านที่ได้มโนยิธิ สร้างอารมณ์ใจให้สบายก่อนอันดับแรกชำระศินดูสินให้บริสุทธิ์คิดว่าเราจะทรงศินให้บริสุทธิ์รายการที่สองระง,งับนิววอ์ให้ทรงตัวให้สงบสงัดรายการที่สามทรงพรหมหารสี่ข้อนี้สําคัญมากจิตเราคิดไว้เสมอว่าเราจะมีความรัก ในคนและสัตว์ทั้งโลกเสมอด้วยการรักตัวเราเองและบริการที่สองเราจะตั้งใจจะเกื้อกูลคนและสัตว์ทั้งโลกให้มีความสุขเรามีจิตคิดเป็นมิตรที่ดีสําหรับคนและสัตว์ทั้งโลกไว้เสมอบริการที่สามเราจะไม่อิจฉาที่ิยาใครเมื่อคนอื่นได้ดี รอยยินดีกับความดีของเขานั้นเพื่อปฏิบัติปฏิบัติตนให้มีความดีรายการที่สี่เราจะเฉยต่ออาการที่เพียงพรำและไม่ซ้ําเติมใคร <c oughs> ใจจะสะอาดบริสุทธิ์หลังจากนั้นก็พิจารณาคิดว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ร่างกายเต็มไปด้วยความเสื่อมโทรมเป็นปัจจัยของความทุกข์เราไม่พึงปรารถนาในร่างกายต่อไป การเกิดคราวใดต่อไปขก็น่าจะไม่มีอีกคือการเกิดเป็นมนุษย์คนดีเป็นเทวดาคนดีเป็นพรหมคนดีจะไม่มีสำหรับเราเราต้องการจุดเดียวคือนิพพานทำจิตสะอาดรังเกียจการมชันทะรังเกียจโลภะความโลภห็นร่างกายเต็มไปความสุขโปรกโสโครบตา่ก,กาย มองดูร่างกายตั้งแต่ตั้งแต่ศีรษะถึงเท้ามันเต็มไปด้วยความสุขภกมีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนเราจะไม่ต้องการมันอีกหลังจากนั้นก็ส่งกำลังใจขึ้นไปนิพพานก่อนจะถึงนิพพานแดนใดที่เราเคยเคารพท่านผู้มีคุณ <c oughs> ส่วนใหญ่เราจะตั้งกำลังใจข้าเาไว้ที่เขตบรรดุกําพลศิลาอาจ เชิญท่านผู้มีพระคุณทุกท่านตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันมารวมกันที่นั่นและกนำนัมาเสกการท่านด้วยความเคารพเรื่องผู้มีคุณมีความสำคัญมากอย่าลืมความกตัญญูรู้คุณถ้าขาดความกตัญญูรู้คุณเราก็เอาดีไม่ได้เหมือนกัน <c oughs> คนอกตัญญูไม่ใช่คนดีเป็นคนเลว ดูสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นยอดความกตัญญูรู้คุณพระราชบวีดายู่ที่ไหนทรงไปโปรดพระราชาวดามารดาไปไหนทรงไปโปรดผู้มีคุณมีความดีอยู่ที่ไหนไปที่นั่นสรงเคาะเขาเป็นการสนองกัน <c oughs> ในฐานะที่พวกเราเป็นสาวกพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก,ก็ต้องทําอย่างนั้นเพื่อจิตเป็นสุข เมื่อนมันสการท่านผู้มีคนแล้วยกกำลังใจเข้าไปเมืองแก้วนั่นคือพระนิพพานเอาใจไปตั้งไว้ที่นิพพานตอนหน้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระพุทธเจ้าจะอยู่ที่ไหนไม่สำคัญเราคิดว่าเราอยู่ก็ท่านก็แล้วกันจัดเป็นพุท,าทธา,ทานุสติกรรมฐานให้จิตใจใเรารักพระนิพพานเป็นในเป็นที่สุด อย่างนี้ถือว่ายกจิตออกจากกิเลสคือจิตถ้ามันอยู่กับกายก็เมื่อมันก็ฝังอยู่กับในถังที่เต็มไปด้วยสิ่งโสโครกเรายกจิตออกจากกายก็มีสภาพมันก็ยกจิตออกจากสิ่งโสโครกมีแต่ความสะอาดปุดผ่องความมัวหมองไม่มีสำหรับจิตที่จะสะอาดผ่องใส รักษกากำลังใจไว้ว่าถ้าตายเมื่อไรขอมานิพพานเมื่อนั้นเพียงแค่นี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านถ้าถึงเวลาเช้าจะไปพิจัติาบาญาติโยมพุทธบริษัทที่ใส่บาทจะมีความสุขแล้วก็จะมีอเนกสงม,มากเป็นพิเศษยยิ่งกว่าที่กล่าวมาแล้ว ถ้าบรรดาท่านสาวกขององค์สมเด็จพระปาททีพแก้วท่านใดมีใจมั่นคงในการตัดกินเลสสามประการคือสกาญิติวิจิกิจฉา,าศีลปตะปรามาตอันเป็นคุณธรรมของพปะโสดาบันและพระสกิธาคามีเราจะเป็นพปะโสดาบันและอสกิธาคามีหรือไม่ไม่สำคัญอย่าหลงอย่าเมาในความเป็นพระอธิยะ แล้วก็จงอย่าคิดว่าเราเป็นพระอริยะถ้าคิดอย่างนั้นความประมาทจะเกิดขึ้นในที่สุดเราตายเราจะไปอบายภูมิเรามีชีวิตอยู่เราจะไม่มีความสุขเพราะไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าจริงฉะนั้นขอบรรดาพโยคาวจรชาย,ยและหญิงและบิสุสมมเณีน,นท่านที่คุมกำลังของสังโยชนสามแายการได้ ก็จงอย่าหลงว่าเราเป็นพระอริยะอย่าเข้าใจว่าเราเป็นพระอริยะความประมาทมันจะเกิดขึ้นสังโยชน์สามรายการที่เราจะระง,งับค้นหนึ่งสก,กายยทิฏฐิสำหรับอารมณ์ในตอนนี้ยังไม่เห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเป็นเ,เพียงมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ก็าคิดว่าความตายเป็นธรรมดาของร่างกายที่เกิดมาคนและสัตว์้ตหบดเกิดมามันต้องตายแต่ถ้ามันจะตายก็ขอตายชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายชาติต่อไปไม่ตายอีกนั่นคือขอปณิพันธ์หลังจากนั้นก็ยอมรับนับถือความดีเขาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยปัญญา ใช้ปัญญาพิจารณาความดีของพระธเจ้าพรธรรมพระอริยสงฆ์ว่าเรามีความมั่นคงยอมรับนับถือเั้งจริงจังหรือไม่ทำกำลังใจให้สมบูรณ์ในการยอมรับนับถือทำจิตใจให้มัน่นคงหลังจากนั้นก็สร้างกำลังใจคือทรงศีลให้บริสุทธิ์ผดผ่องตามฐานะ เป็นพระเป็นเนนเป็นมบาสุขปฏิการรักษาสินต่างกำลังของท่านจิตหวังพรนิพพานเป็นที่ไปรักษากำลังใจบริสุทธิ์ผขดผ่องตามนี้จิตใจจะมีการใสสะอาดมีปราศจากกิเลสเป็นทุลีอารมณ์จะผุดผ่องความมวหมองจะไม่มีในถ้าคิดมาถึงตอนนี้ถ้าทรงอารมณ์ได้แค่นี้ ชื่อว่าเป็นอารมณ์ของมรโสดาบันพรศิกธาคามี <c oughs> ทำได้อย่างนี้หลังจากนั้นแล้วยกจิตเคลื่อนไปที่พระนิพพานเอาใจไปตั้งไว้ที่นิพพานต่อหน้าองค์สมเด็จพระจิตตมานตามที่เราคิดถึงท่าน <c oughs> ใครก็อย่าหบาบา้าบาบอๆก็ช่างเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ขาจะบอกว่าพระพุทธเจ้าที่ผ่านแล้วจะพบได้ยังไงท่นนั้นไม่สําคัญร่างกายท่านนิพพานแต่ความดีของท่านไม่ได้นิพพานเรานึกถึงความดีของท่านที่เราเรียกว่าพระพุทธเจ้าขันห้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าขันห้าเป็นแดนที่พระพุทธเจ้าทรงอาศัยแต่กาลังใจของท่านเป็นพระพุทธเจ้าเราพบพระพุทธเจ้าโดยกําลังใจท่านมีก็เป็นกําลังใจแล้วก็ใช้ใจพบ อย่างนี้จะพบมาอะไรก็ได้จิตใจผ่องใสถ้ารักษากำลังใจอย่างนี้ท่านได้ใส่บาตรในเวลาเช้าจะมีอนิสงส์ดีเป็นกรณีพิเศษสูงมากหลังจากนั้นสาวกองคตํมเด็จพระผู้มีพระภาคทบทวนกำลังใจคิดว่ามนุษย์สโลกเทวโลกพรทมโลกเป็นแดนที่เต็มไปด้วยความไดยำ่ำ เป็นดินแดนที่เต็มด้วยความทุกข์เป็นดินแดนที่มีเต็มได้วยความวุ่นวาย <c oughs> เป็นดินแดนที่เต็มด้วยความขัดข้องเราต้องการอะไรในมนุษย์โลกสิ่งนั้นมันไม่ข้อจะได้สมความปรารถนาถ้าจะได้มาก็ได้จากอาการของความทุกข์ไม่ใช่อาการของความสุขได้มาด้วยความลาบากยากเยิน แล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็ไม่ทรงตัวได้มาแล้วก็หมดไปได้มาแล้วก็สลายไปแ <c oughs> ม้แต่ร่างกายของเราก็จะพังแดนเทวโลกและพรหมโลกเราทบทวนกันแล้วว่าเราเคยเป็นเทวดาและเคยเป็นพรหมเราก็อยู่ไม่ได้นานเพราะไม่ใช่แดนของความดี <c oughs> <c oughs> มันเป็นแดนที่พักทุกทุเราเราไม่ต้องการ จุดที่เราต้องการนั่นคือพระนิพพานหลังจากนั้นขบันดาแทนพุทธบริษัททุกท่าน <c oughs> ประโยบคาวจรที่เป็นพระที่เป็นเนนเป็นอมบาสุกอมบาธทิการักษากำลังใจไว้เพื่อพระนิพพานเราจะรังเกียจความโลภทำลายความโลภด้จากคา,านุสติกรรมฐานด้วยจิตคิดจะให้ไว้เสมอ ไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครอย่างนี้ถือว่ากำลังใจหมดจากความโลภเราจะทำลายความโกรธด้วยเหตุได้ผลว่าคนทุกคนเกิดมาต้องการดีแต่ว่าที่ดีไม่ได้เพราะกำลังใจคบกับความชั่วกิเลสฉะนั้นเราเป็นสาว,วกพระองค์สมเด็จพระ,ระบรมมลาริเทศจะตัดความชั่วเด็ดพรมิหารสี่หรือกรสินสี่ตามปฏิาายาัย แล้วก็อย่าทรงกำลังใจวางเฉยไม่คิดโตตอบกับคนเลวที่เขาก็ได้อาการเลวออกมาเราจะตัดความหลงความเมาในความรู้สึกของเราที่คิดว่าเราดีร,าระเบิเสิฐที่สุดั้มความจริงไม่ใช่อย่าไปทำลายความดีขององค์สมเด็จพระจอมไตรอย่าไปโฆษณายกับใครว่าตายแล้วไม่เกิด เทวด,ดาไม่มีเพราะไม่มีนรกเปตสุรกายไม่มีอันนี้ผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิชัดเพราะว่าองค์สมเด็จพระทรงธรรมบัตรทรงยืนยันว่ามีถ้าบรรดาพวกเราเองก็เช่นเดียวกันเราพบกันมาแล้วในฐานะที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบาทีบแก้วเราพบแล้วแต่ต้องมั่นใจในจิตคิดไว้เสมอว่าตายแล้วมีสภาพไม่สูญ แต่เราจะไม่เกิดต่อไปจุดที่เราจะไปนั่นคือพระนิพพานหลังจากนั้นแทงกําลังใจกับทุกท่านให้มีให้มีความสะอาดให้หยุดต่อรมชั่วทรงอยู่ในด้านข้างความดีรักษากำลังใจให้เป็นสุขจิตไว้ตั้งไว้ที่นิพพานจนกว่าจะถึงการเวลาที่ท่านจะควรจะเลิกเอาสวัสดี